มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า เดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะ มื้อขึ้นเฮือนใหม่เฮือนซานของทาง พ่อตู้โจยเนาะ แต่ว่าบ่แสนบ่ได้ขึ้น ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น่าเกือบได้เลย <laughs> น้ำมะพร้าวตัวนี้ราคามันก็สิแพงแน่กว่าหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ตัวนี้สิแพงกว่าหมู่ ตัวนี้แก๊สหนึ่งแสนเท่าไหร่
แต่
190,000เนาะถ้าเบิ่งยอดรวมราคาพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเปอร์เซ็นต์
สั่งเอาสั่งเอาติ
แม่นยังน้ำบัดนี้น้ำยัง
40
3,000,040เนาะ
โดย
1 2 3เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ ห้าน ขายเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ขายเครื่องขายน้ำมีเบิดได้แหล้วเนาะ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย พอกับซ่องบ่แสนคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ ออก มาซื้อเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ามาซื้อน้ำเนาะเพราะว่าอยู่ทางบ้านมี งานบุญเนาะ เดือน3ของไม้3ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นบุญประจำปีเนาะเปิดประตูเด้าเนาะ <laughs> พอดีว่าทางบ่แสนก็เป็น หับเป็นหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะให้กับทาง โดยพี่น้องทางบ่บุญเพยเนาะมานำกันมายอเครื่องของซอยกันเนาะ พอดีว่าทางบ่แสนก็เป็นสะพานบุญให้กับทางแม่แก้วพอสุขสวรรค์เนาะทางแม่เพิ่นได้ ฝากปัจจัยมาซื้อน้ำเนาะ น้ำ หลายอย่างอยู่พี่น้องจักสิแม่น้ำอย่างใดเอามื้อนี้เนาะ <laughs>
เอาขวดน้อยๆพอได้แจกกันเนาะ
แม่นพอได้ไปแจกกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงตอนประมาณ3 โมงเนาะอยู่ในวัดนะเพิ่นสิ หลังจากที่ว่าเพิ่นเฮวดเฮบวชแล้วแล้วก็เพิ่นสิ คนหลายในตอนนั้นเนาะ
โดย
เฮาก็สิได้เอาน้ำเอาในไปแจกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปเดี๋ยวเฮาสิเลือกเบิ่งน้ำก่อนบัดนี้ว่าสิเอาน้ำหยังแน่ อันนี้
นี่เป็นอะไรนะน้ำส้มดีโด้บ่ เป็นดีโด้
มีวุฒิ
โอ้ตัวนี้มีวุ้นแบบบ่มีวุ้นนะเด้
แบบมีบุญตัวนี้เนาะ โอ้
แบบบ่
ดีโดธรรมดา
อันนั้นแบบมีบุญน่ะนะบ่เสีย
ใช่
ตัวน้ำเจ้าจับ
แบบมีบุญก็ได้มันแบบมันก็เป็นขวดประมาณนี้นะ
แม่
เนาะขวดประมาณนี้ อันตัวนี้ มันมีจักแพ็คนี่ข้างในนี่
ที่แปด
มีแปดจักขวดเนาะ หลายจะได้เนาะ
แพ็คหนึ่งเราหก มี48ต่อเพิ่น48
แปด
48 48ขวดเนาะ
48จอก
เอาสิ
พอดีซ้ำจอก
บอกว่ามันมาจอกนะมันเป็นขวดไปนี่เนาะเป็นขวด
อ๋อกระตุกตัวเป็นบุญน่ะนะ
มันจะเป็นขวดนะข่อยเคยซื้อไปเฮือนแม่อุตสาอยู่ตอนนี้นะ
ขวดพอดีแบบ
แก๊สหนึ่งเท่าไหร่เนาะนี่ ว่าสิเอาอยู่แบบนี้กะ
130,000
130,000 อ๋อโดย
เอาจักสี่หานี่เนาะ
มันมี หลายรสได้นี่เนาะ
มีสามสี
โดย
มี3สีเนาะ3สีก็เอาไว้3สี ปนกันนี่เอายาละสีด้วยนี่ ตึ๊บ สีนี้แล้วก็ตัวนี้ อ๋อตัว โอ้น่าเสียไป เอาสี
เที่ยงเอา
เพี้ยง
ได้บ่
เลยเพี้ยง
มาเที่ยงนะเอาจักสองเอาหาแก๊สเอา
หึ
เอาหา
เอาหาแก๊สบ่
แม่น
มันเอาน้ำอื่นปนอีกก็ได้
ๆนั่นแหละ แต่ก็ตัวนี้เอาหาทีนะ
เอาอันเฉพาะน้ำนี่บ่
แม่นเฉพาะตัวนี้หา
ใช้เอาตัวนี้บ่อีกจะบ่นะ
แม่ก็ร่วมกันเบิดอะไรให้มันได้หา
อ๋อเอาอีกน้ำมีน้ำอย่างอีกเนาะบาทเนาะเบิ่งก่อนเลย
อันตัวเป็นลิโลแบบอันนั้นแน่เป็นลิโล
นี่
สีดอกก็มีสีส้ม
นี่บ่
เอาเป็นลิโลนำ
ลีโลบ่ ใช่ลีโล
ดีโดเอาแจ็คเก็ต
โอ้
เอาลม
ไม่ได้ลีโล
ลิโลแก๊สลายปานใดน้อลิโล
123,000
123,000
ตอนเขาอยู่ได้อยู่แล้วครับ
เอาอย่างละหาบ่ว่าเซ็นอันนั้นหาตัวนี้หาสิเนาะ
แบบไรอาจารย์นะฮะ
เอาแบบตัวนี้หาแก๊สตัวนั้นหาแก๊สแบบเป็นขวดหาแก๊สลิโลหาแก๊สจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อ เอาไปนั่นก็ได้เนาะ
แม่นมันก็ล้านปลาย
ตัวนี้ก็เอาหาแก๊สเลยบ่
แม่น
ตัวนี้ก็
เอารสชาติใดก็ได้ไปกินกันอยู่ข้างใน
อันนี้น้ำ
อันนั้นมันเป็นน้ำมะพร้าวบ่
เอาเฉพาะน้ำเลยเนาะเฉพาะน้ำอย่างเดียวมันบ่
โดยเฉพาะน้ำแบบ
มีน้ำ
อันนี้มันเป็นน้ำอิหยังอันนี้ค่ะนมบ่แม่นหยังอันนี้โอ้เป็นนม
กับ น้ำมันคือกันน้ำดีโลคือกัน
โยกมีหลายรสชาติเลยเนาะปนกัน
เพราะว่าเขาเฉพาะน้ำอย่างเดียวพี่น้องเนาะส่วนนี้
โดย ตัวดีโลนี่
เอาแสดงว่าตัวนี้เอาอีกเพิ่มอีกบ่2แก๊สบ่
เลือกเอา รสชาติใดก็
ก็ได้เนาะ
เลือกเอา
เลือกเอา
เลือกเอาแบบใด
เอาสตรอเบอรี่บ่
สตรอเบอรี่
หาเอา
เอารสส้มบ่เอารสส้มดีกว่าเนาะเพราะว่าคนหลายคนมักกินส้มเนาะ
เอาสีส้มอันหนึ่งนะสีชอบหาอันนั้น
อึ๊บ อ๋อ ไป
อ่า โต
ไม่ใช่มั้ง
อันนี้สีส้มได้ซองเลยนะ
เอาสีส้ม
เอาเนาะสตรอเบอรี่แล้ว
เอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ก็ได้
นี่ ทั้งบัตร
ตัวนี้หาบ่ตัวนี้หาแก๊สบ่
โดยอันนี้ก็หาเพิ่นยังไปเอามาตื้มอีกอยู่
ครับ
ใช่ตัวนี้บ่
แม่นดีโล
ดีโลบ่ตัวนี้นะ ดีโลเนาะ น้ำเขาด้วยจ้ะ
น้ำเดี๋ยวไปเอาพุ่นก็ได้เพราะว่าข่อยเอาตุกใหญ่มาอยู่
จะไปเอาน้ำเลย
แม่นไปเอาน้ำเลย
อ๋อ
เดี๋ยวอุดหนุนหลายห้าน อุดหนุนหลายห้าน
<laughs>
เลย
เอ
อ่า
มันมีน้ำแบบว่า แต่มีแต่สองแบบนี้เนาะ
โดย แบบนี้ กับมีน้ำเปล่า เอาไปเอา
น้ำเปล่า
ไม่ยังจะ บ่เป็นพวกนม หรือว่าสิไปเอาอัน
โดย
หั่นกดมันบ่
นะ
ซอยน้อยหา น้ำมะพร้าวน้ำเนาะว่าแต่เนาะ
แม่น น้ำมะพร้าวน้ำพี่น้องเนาะ
น้ำมะพร้าวหาแก๊ส
มีน้ำมะพร้าวแล้วก็มีดีโลเนาะ แล้วก็น้ำรวมพวกนี้ก็น้ำผลไม้รวม
น้ำส้มมีวุ้น
แล้วก็เอานมน้ำไม่ว่าเด็กน้อยเพิ่น นั่นน่ะ
นมเนาะ
นะ เด็กน้อยหลายเนาะ
โดย
แจกไปว่าแต่เขาจะเอาแต่อันนี้อย่างเดียวเลยมันก็มันน่ะนะให้ว่า <laughs> เอาหลายอย่างผสมกันน้ำ
นมหาแก๊ส
แก๊สเนาะ
นมน้อยหาแก๊ส ตัว
ตามสิแจกเนาะ
เต็มที่
แต่ว่ายันตีแต่งบาดเดียวจัก
ว่าแล้ว แต่ง
ไปยันรถเจ้าบ่เห็นอยู่
ตีแต่งก็เลียวรถวุ่นเลยจัก
เป็นคือเป็นแบบนั้นไงอยู่ยันมาเด้อมาเด้อไม่ไปเอาเลย
โอ้เนาะเรือแล้ว
ขายดีอยู่
ของแจกนี่ไว้พูดแล้วเนาะ
ดีอยู่แล้วเนาะ ของห้างมันขายดีกัน คุณขายดีอ่ะ
เอา ใช่เลยมีแต่ถ่ายรูปก่อนเนาะ
ถ่ายรูปไป
เอามาไปกลับมา ว่ามันก็หลายขวดได้ข้างในนี่
หลาย
กันเฮาแกะออกมาได้มันก็หลายขวดอยู่ได้
โอเคป่ะ ครบ
หลายขวดนะเนาะเต็มรถเจ้าเลยเลย
ยัง ยังน้ำบัดนี้เนาะ
ยังน้ำ
เอา
เพราะว่าน้ำเขาเอากระตุกมาน้ำไป
เอา กระตุก
ไปเอาน้ำจะไปเอาน้ำตุกนั่นอีก มีแต่จ่ายเงินเพิ่นก่อนวันนี้เนาะ
ขึ้นแล้วป่ะ
เอาขึ้นเลยบ่ จ่ายเงินเพิ่นก็เอาขึ้นกันเนาะ
จ่ายเงินกันเนาะ
เอาขึ้นแล้วเหรอครับเลยวะ
โอเค
จ่ายแล้ว
เอาขึ้นก่อนก็ได้
ถ่ายบ่
ได้บ่
ครับเบียร์
แล้วขึ้นไปเลี้ยงเพิ่งไป ว่าตัวเกือบเลย หนัก หนักเกือบเลยดิ น้ำมะพร้าวตัวนี้ราคามันก็สิแพงแน่กูมูพี่น้องเนาะ
โดย
ตัวนี้สิแพงกูมู ตัวนี้แก๊ส100,000เท่าไหร่
190,000
190,000เนาะถ้าว่ายอดรวมราคาพี่น้องเนาะว่าที่เท่าไหร่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์
สั่งเอาสั่งเอาติ
แม่ยังน้ำบัดนี้น้ำยัง พอแล้วก็แกะ แกะ ปนกันบัดนี้ พอดีน้ำใส่ก็พอดีเต็มเลย น้ำนี่
เดี๋ยวน้ำเต็ม
ได้แต่งทอดยังไม่นำเอาจากจักกินดี
อ่า
เรียบร้อยเต็มรถ
เต็มรถเนาะ
ขนาดท่านได้แก้นั่นเจ็บก่อนแล้ว
เอาไว้แก้มันก็สิบ่บัดนี้มันก็สิยุ่งแม่ก็ยุ่งบ่เฮาแก้มันก็ยุ่งลงกูนี่อยู่เด้ ยังเหลือแต่น้ำบัดนี้ น้ำนี่ก็เพิ่นได้ถ้าไป เอาอยู่พุ่นอยู่โรงงานเลยเนาะ
โดย
จ่ายเงินเพิ่นก่อนบัดนี้
40
3,000,000กับ40
3,000,040เนาะ
โดย
1 2 3 1 2 3 3,040,000เนาะ <laughs> เป็นอะไรเนาะ3,040,000ยังอีก น้ำดื่มบัดนี้เนาะ พอดีไป อีกตัวนี้ก็พอดีไปซื้อน้ำดื่ม บัดนี้เลย
เต็มรถอยู่แล้วรถเจ้า
ปนกันหลายอย่างหลายแนวเนาะ
โอ้ ใจ
โดยเข้าใจเด้อ <laughs> ไปพี่น้องเนาะเราไปซื้อเครื่องต่ออีกบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องเนาะก็ขึ้นมาต่อกัน อยู่ในรถบัดนี้พี่น้องเนาะถือว่าเอาเครื่องของขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พอดีเบิดไป 3,040,000 กีบพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละแนวก็ราคาแตกต่างกันพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้หลายอย่างอยู่เนาะก็เอาป้าปนกันไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เอาแต่ อย่างเดียวคันสิเอาแต่น้ำอย่างเดียวก็แล้วมันว่าผู้นึงอยากแบบนึงผู้นึงอยากแบบนึงอะนะ แต่ว่าคันถ้าว่าสิให้แบบว่าชื่อให้ถูกใจเบิดทุกคนก็คือสิบ่ได้เนาะก็เอาหลายอย่างเติบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะเพื่อว่าให้เจ้าเลือกน้ำแน่นะแบบว่า ผู้นึงอยากแบบนึงผู้นึงอยากแบบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เต็มรางรถพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพวกน้ำกันบัดลงไปแจกได้พี่น้องเด้อเนาะ ตอนนี้ก็เดียวบ่แสนก็สิไปซื้อเครื่องต่อซื้อน้ำอีกวันนี้พี่น้องเอ้ยยังน้ำเนาะสิเอาอีกจักกันประมาณ20 แพ็คหรือว่า30 แพ็คก็ได้เนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิไปเอา น้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องเลย ตัดภาพมาวันนี้ก็อยู่เทิงรถบ่แสน
พอดีว่าถ้าแม่นนท์เพิ่นไปซื้อเครื่องเพิ่มเติมพี่น้องเนาะอยู่ในรถถ่า เนาะ เลื่อนมาเห็นคลิปเบาพรพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว มาใช้ไปใช้นี่พี่น้องเอ้ย
โธ่
มาแต่เมื่อเก่าหมดแล้ว
มาหังมามีบ่
มาหามามี
ถือมาหมดบ่อยสั่งเงินแต่บัดหมู่ฝ่าย
มา ครับ
เอาเนาะ
ช่างมาได้หมดบ่
ได้หมด
ได้หมดแล้วเชิญ
เชิญขึ้น
พาได้ครับคณะ
เจ็ดเลยเลยตื่นใจก็เต่าก็เดินนั่งใจก็ไปเมียรอยนอนในโชว์อ้อย
มันพนูแก่นเพชรได้ไข่เงี้ยเทิงตัวนี้ต่อไป
แน่แหละจะเปิดตื่นนอนใจที่ใจดี ใจนอนหลับได้ก็มือนอนตื่นแบมือได้บ้าเลยก่อนมาพาพญามันอยู่เบียด
ให้หายพยาธิโลขาสิ
เจ้าข้างเจ้าพญาข้างได้เจ้าข้างกายเนี่ยข้างข้างมีเมียยิ่งจุกมันยืนมันเอา
อ้าวเชิญขึ้นเชิญ
เชิญขึ้นมา สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อ
พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า เดือน3ออกใหม่3ค่ำเนาะ มื้อขึ้นเฮือนใหม่เฮือนซานของทาง พ่อตู้โจยเนาะ แต่ว่าบ่แสนบ่ได้ขึ้น ไปพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าติดธุระพี่น้องเอ้ยแจกเครื่องแจกของอยู่ในวัดเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้ไปอาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นนะบ่แสนยังจะได้ขึ้นไปยินดีนำทางประตูเพิ่นเพราะว่าก็ยังมีเวียกกับประตูเพิ่นอยู่หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ยังสิขึ้นไปพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีกับประตูเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะนี่ เนาะขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วประตูโจยหรือว่าลุงโจยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่แล้วบัดนี้
ดีใจนำมือตู้เพิ่นเนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย ดีใจนำประตูเพิ่นหลายๆ ขึ้นเฮือนขึ้นซานใหม่แล้ว เอามื้อจังพ้อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เฮากลับไปแจกเครื่องแจกของก่อน โอ้ เพราะว่าบ่พรเพิ่นบ่ได้มาอยู่แล้วพี่น้องเพราะ
นอนพุ่นเด้
เพิ่นนอนอยู่พุ่นมันอยู่ไกลแล้วพี่น้องคันว่าเฮาสิ อัน ถ้าว่าสิ มาก็ตอนเช้าไปบ่ทันบัดนี้นะ ก็เลยว่า ก็เลยอยู่พุ่นเลยเพิ่นน่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยเฮาดีใจกับทางบ่ตู้โจยเด้อเดี๋ยวว่าลุงโจยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวจัง ติดตามชมเบิ่งนำกันใหม่ในต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้ตัดภาพมาอีกเบิ่งนี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นอยู่บ่นี่เนาะ เห็นรถซ้ำพี่น้องเอ้ย เอานี่ออกก่อน เพอมันถ่ายไปนู่นมันฮอดแหลดเลย
เราไปซื้อเครื่องบ่
มันซื้อเครื่องอย่างบุญนี่ <laughs> 3 โมงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ3 โมงพุ่นเพิ่นจัง
3 โมง
เพิ่นจังสิ
พอดีถึกช่วงเพิ่นแห่บทแห่บวชเนาะ
โดย
เอากับพอดีเตรียมแจกเลยพี่น้องเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ระหว่างที่ว่ารอท่าทางแม่นนท์มากะ
ฮ้อน
พอดีว่ามื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมี เงินมาให้ทางว่าบุญเพยอีกคือเก่าเนาะ
ได้เลยบ่ โอ้ย
<laughs> เป็นเงินของทาง
ใจได้เงินเนาะงานบุญเนี่ยพี่น้อง
พอได้เอาเงินไว้ให้ไว้ซื้อในอยู่ในกินตอนลูกตอนเต้าคือเก่าแหละเนาะงานเป็นมื้อบุญมื้อศีลมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่แก้วเด้อว่าบุญเพยเด้อ
โอ
1 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ1,050,000 หรือว่า100เอ้ยบ่แม่น150ดอลเนาะ <laughs>
้ ขอบคุณทาง โอ้ย
เนาะเป็นเงินของทางพ่อแก้วแม่สุขสวรรค์คือเก่าเนาะ
โอ้ยเนาะ ขอบุญขอบคุณทาง
แม่แก้วพ่อสุขสวรรค์เนาะ
แม่แก้วแล้วก็พ่อสุขสวรรค์หลายๆเด้อเนาะที่ว่าได้สุดซอยทั้งลูกมาโดยตลอดพี่น้องเนาะ
โดย
โดยจังได๋ก็ขอให้ พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนเด้อเนาะคิดสิ่งใดขอให้ได้สมหลังดังใจปรารถนาเด้อเนาะเฮ็ดรายการเฮ็ดงานอันใดไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะพี่น้องเนาะทางพ่อแม่เพิ่นให้มาจำนี้ก็ขอให้กลับคืนหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าขอให้เพิ่นมีความสุขกายสบายใจเบิดทั้งครอบครัวเด้อเนาะสาธุเนาะพี่น้อง
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้ก็ขอให้ทั้งแม่ เนาะ
โดย
ทั้งแม่กับ แม่แก้วผู้สุขสวรรค์เนาะได้บุญหลายๆเด้อมื้อนี้เด้อเนาะที่ว่า
ได้บุญหลาย
มอบหมายให้ทางบ่แสนเนาะเป็นสะพานบุญให้ ไปแจกน้ำอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ยเนาะเครื่องของเฮาก็ซื้อไว้ในจำนวนหนึงแล้ว
แม่น
ไปซื้อน้ำแล้วก็แม่นออกมื้อเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ถือว่าหลายอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งนำกันเนาะ บรรยากาศแจกสิเป็นจั่งใดรุ่นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อยู่วัดเนาะ
โดย ต้นร่มน้ำเนาะ เอา พอยังหลายอยู่เนาะ นึกว่าเบิดปะอีกแล้วเนาะเอาน้ำแพ็คน้อย30เด้อ30แพ็ค
พออยู่บ่
ฮะ
เรียงพออยู่
ได้เดี๋ยวสิจัดขึ้นก็ได้มันยังมันอยู่ จัดขึ้นอีกก็ได้ จัดขึ้นมาอีกก็ได้ พอดีเลยแหละ เรียงขึ้นเลย มาเอาพายท้ายลงก่อน ทางคอยสิเรียง30เนาะ1 2 3 5มาที่หาวะ มาที่หาวะ
คือหา
<laughs>
ฮะ
ถามคิดว่าเป็นนะ
10
ไปคนหลายเลยไอ้มัน
เออ
หวานน้ำ กำหนด กำหนด เพิ่มจิตใจใช่
<laughs>
ใจแล้ว เพิ่มจิตใจซะอีก ผู้มันห่อนที่ได้ว่าไปขายเครื่องอยู่
เออ 10เนาะ
มันห่อนสบาย
10 2
มันห่อนเนาะ แต่เก้าวันเนาะเดือนชาบ้านเฮา
เพิ่นนำมาอยู่บ่ครับผม
บ่ถามว่า
ฮะเพิ่นนำมาอยู่บ่
ปีนี้โอ้ย
อยากเป็นนับมาอยู่บ่
ฮะเพิ่นนำมาอยู่บ่ เดี๋ยวอย่าลืมมันนะ1 2 3เดี๋ยวสินับก่อนจะว่าเด้อ
หลาย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 9
สาม ครบเลยนะน้ำข้าวน้ำขันไว้อยู่
19
ก็อยู่พ้นนะ
เป็นนับมาแล้ว
อืม
9
31
เอ็ดป่ะ เอ็ด
เดี๋ยวไว้ไปใช้
21บ่
เอามันมีช็อตเหมือนได้เพื่อ
360,000
ฮะบ่เอา30แพ็คเลย
เออสายจีแพ็คเอาใบเลขสายจีแพ็คได้เบิ้ล
30แพ็คแล้วบ่นี่
เออสายจีแพ็คได้
เอาฮอดเลย เออสินะบางเลย
เฮ็ดเป็นคาเป็นคามันสบายมันจะฮู้จักมันอยู่ขาวแล้วฮะ369ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เด้เอา
แปดเก้า
ขาไปดู เอาดีกว่า
10เนี่ย10นี่เนาะ10
เหลือเจ้าของว่าข่อยน่ะ
10
เทียบได้
11 12 13 14 15 16
3 6 7
6
13 นี่
16 17 18 19 20 21 22 23
3 6 9 9 3 6 9หันบ่ครบ
23
มา มันสินับใส่3
23
6 9 10นี่
24 25 26 27 28 29 30 โอเคครบแล้ว
3 6 9 10
ครบแล้วครบแล้ว
3 6 7 8 9 2 3บ่ได้โอเคนะ
โอเคฮะ
บ่ได้โอเค
หืม
นะสินับให้บ่
ยังไม่ครบบ่หืม
กะบ่พอ
บ่พอ
มันสินับให้
เอา
3นี่1 2 3 4 5 6
เออนำไหมนำไหม
9 10 3 6 9 10อายุนี่ก็3นี่
เออ
4 5 6 7 8 9เอามาใช้ เอามาใส่ลูก ครบแถวมันพอดีเลยนะ
ขาดแพ็คหนึ่งเนาะ
ผู้เรียนว่าโอเค
เออเยอะเนาะ
มีแต่ว่าโอเค
มันยังโอเคเลยสิ
ยัง อันนี้
เออ
ข้างหน้า
เออ
พวกขาแล้วก็10
อันตุกน้ำเฮาอันจักตุกก่อนกินนี่
สี่ตุ๊ก
กี่ตุก บ่อยู่ดอกเนาะเลี้ยงไว้เนาะ โอเค 380,000เนาะ พอครบบัตรนี่เนาะ <laughs> ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่สิ พากันเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะเพื่อเมื่อกะพอดีว่าสิแวะไปผูกแขนทางลูกสาวทางทุสิตนำแน่นะ เนาะแต่กะจังเตรียมลงไปบัดนี้ <laughs> เนาะเอาขอบคุณทางแม่แก้วผู้สุขสวรรค์หลายๆเด้อเนาะที่ว่ามอบหมายงานในทางบ่แสนเนาะเป็นสะพานพุทธให้พี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ทางเฮาสิได้หาค่าเตรียมลงไปวัดพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอ้ย